สุขสบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนว ครับ อ่ะมื้อนี้เลิกงามยามดีครับ โรงงานเปิดไหมครับโรงงานน้ำตาลมิตรผลเกษตรสมบูรณ์ครับ อ่า ผมได้รับงาน รถไถลากจูงพี่น้อง นี่ครับสามคันครับ ตอนนี้ยังขาดคนขับอยู่ครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามน้ำเนี่ย ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนว ครับ อ่าโรงงานเริ่มเริ่มเปิดหีบปีแรกครับ ครั้งแรกครับอ่า เริ่มแล้วครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับอ่า เจ้าเริ่มเปิด เริ่มครับ ฤดูกาลแรกครับ ฤดูกาลแรกของการหีบครับ อ่ะเอามามือนี้มี เจ็ดมาครับห้าสิบเจ็ดแรง หกสองครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ แล้วก็ พี่ไงครับ เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด ครับตอนนี้เป็นรถแพมนะซื้อครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมาอีกคันครับคันหนึ่งสิมาเปลี่ยนคันนี้ครับ เป็นไงพี่น้องสนใจปะ แต่งานบัตรเขาคือติบ่เหมาะดอก งานบัตรเขาผมว่าบ่เหมาะ <laughs> ไถนาซื้อบ่ไหวครับ อ่าเริ่มฤดูกาลแล้วครับพี่น้อง เริ่มแรกแล้วครับเริ่มถอยเขาแล้วแล้วครับ เริ่มถอยเขาล้างกันแล้ว โอ้มีอย่างไรนะพี่น้อง <laughs> นี่ครับก็คือ งานที่สิได้พวกผมได้เฮ็ดก็คือ รถไถนี่เนาะ นี่ครับเข้าเจ้าถอยพ่วงเข้าไปเทดำอ้อยครับนี่ลูกพ่วงนี่ครับพี่น้อง ลูกพ่วงเข้าไปดำอ้อยปุ๊บ พอดำแล้วแล้วปุ๊บหมู่ผมหน้าที่หมู่ผมก็คือ ไปลากลูกเป้านี่ครับลูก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 รถพ่วงนี่ ลูกตัวเนี่ยเขาจะเอาอ้อยลงหมดแล้วก็คือลากออกมาจอดไว้ให้เพิ่นครับ แล้วเพิ่นสิถอยตัวแม่เขาไปดำอ่าถอยตัวแม่เขาไปดำ ดำแล้วแล้วเพิ่นก็สิไปต่อเอาลูกที่หมูผมไปลากไว้ครับ อ่างานก็สิมีประมาณนี้ครับพี่น้อง ง่ายๆครับ ตอนนี้ขาดคนงานอยู่สามคนอยู่ครับ วันที่สิบห้าเดือนธันวาครับ ขาดคนงานอยู่สามคนเนาะพี่น้องผู้ใดสนใจก็ ติดต่อมาได้ครับคอมเมนต์ได้เนาะ อ่าค่าแรงกะ มางานเป็นกะครับสองกะ ค่าแรงกะ ห้าร้อยห้าสิบครับอ่า ผู้ใดสนใจกะ คอมเมนต์มาได้พี่น้อง สามารถคอมเมนต์มาได้ครับ อยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ ขอ คนงานก็คือขอ บ่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดครับอายุเกินสิบแปดปี อ่าบ่เกินหกสิบปีครับ มีความรับผิดชอบในหน้างานครับ งานสิเปลี่ยนกากันอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนกากันเทียหนึ่งพี่น้อง นี่ครับมันก็สิประมาณนี้ครับเขาเจ้าถอยดำเขา ไปเขาไปเมืองครับพี่น้อง ดำแรก ใกล้ๆครับ นี่ครับหน้างานก็จะประมาณนี้ครับ คือคือเขาต้องได้ลากลูกพ่วงเนี่ยครับกลับออกมา ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ได้เลยพี่น้อง เออเดี๋ยวนี่เขาเจ้าจะทำพิธีเปิดก่อนครับ เออ คือลักษณะ หน้างานกะ คือนี่ครับ ลักษณะนี้ครับ ถ้าเจ้า ถ้าเจ้าดำลูกครับแล้วก็ต้องเอารถไถมาลากลูกออกมาเนาะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็คือเขาล้านดำแล้ว ถ้าเจ้าดำ พอดำลูกปุ๊บ พออ้อยอ้อยเหมือดปุ๊บ กะตัวแม่นี่ก็สิยับออกไปเนาะพี่น้อง ตัวแม่ยับออกไปก็เหลือลูกเป้าครับ ลูกเป้าเขาก็สามารถลากลากลูกเป้าครับก็คือเอารถไถ รถไถเขานี่ ที่เฮ็ดตัวลากมาแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็ลากลูกเป้าออกไปเนาะ ประมาณนี้ครับหน้างาน คือตอนนี้หน้างานอยู่ อยู่แค่นี้ครับ น่าจะมีแค่สองล้างแค่นี้ครับพี่น้อง นี่ครับหน้างาน เปิดงานมื้อแรกครับ ทุกอย่างอาจจะอาจจะชุลมุนแน่นิดหน่อยครับเพราะว่า มื้อแรกเนาะพี่น้อง โรงงานก็บ่ทันได้แล้วดีครับ เออ พอฮอดฤดูกาลหีบแล้วรถไถเขาก็ รอสแตนบายไว้ครับ หน้างานสิอยู่ประมาณนี้พี่น้องก็ ถ้าผู้ใดสนใจอยากมาเฮ็ดกะ มาได้ครับพี่น้อง เออขอคนรับผิดชอบงานครับ ขับรถไถคือขับรถไถเดี๋ยว คลิปทำงานเดี๋ยวผมสิมี ถ่ายให้เบิ่งอีกเที่ยนึงครับพี่น้อง คลิปทำงาน ตอนลากตอนดึงออกครับพี่น้อง อืมจะประมาณใดหน้างานเฮาสิประมาณใดครับ ลักษณะใดครับ มันต้องเบิ่งอีกว่าลักษณะหน้างานเฮาเฮาต้องลากไปจอดไว้ไสครับพี่น้องอ่า ว่าเฮาต้องลากหลบทาง ตัวแม่ไปก่อนครับ โซ่เขาเจ้าก็สิล็อกคอลูกรถไว้ลักษณะนี้ครับกันมันหงาย ก็คือเทดำหมดปุ๊บเฮาก็ สามารถ ยกดำได้เลย เขาเจ้าก็สิมีคนดำครับพอลงมาปุ๊บเขาก็มาต่อเอาแค่นั้นครับ กะมีประกันสังคมใหม่ครับมีบ้านพักให้ฟรีครับค่าแรงห้าร้อยห้าสิบครับสำหรับขับรถไถเนาะพี่น้อง นี่ครับรถฮะ เตรียมพร้อมไว้สำหรับขับรถไถเนาะครับอ่า ก็คือประมาณนี้พี่น้องพี่น้องสนใจกะ คอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผมสิทิมเบอร์ติดต่อให้แล้วก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ อ่าคลิปนี้ก็ สุขสำบายดีสุขผู้สุขคนนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ